ครับวันนี้
เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน
พี่เท่นะครับก็พาเข้ามาชมบรรยากาศด้านในนะครับ
ที่ทำกินร้อยไร่พันไร่
ก็ด้านขวามือผมนะครับ ก็มี
น้อมรับวัตถุมงคลด้านนี้ครับ
ผู้ที่เข้ามาขอพรหลวงพ่อสมหวังครับ ขณะนี้ก็เป็นช่วงโควิดครับก็ใส่แมสใส่หน้ากากนะครับ
สัพพิติโย สัพพะโรโควินัส
ก็มาขอพรหลวงพ่อสมหวังครับ
สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวา
วันนี้เป็นบรรยากาศวันธรรมดานะครับก็บริเวณก็ ผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ
สี
แล้วก็ร่มเย็นมากครับในวันนี้นะครับ
สนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
ก็เรามาชมบรรยากาศครับในภายในวัดนะครับ ก็มีผู้มาสักการะหลวงพ่อสมหวังครับ
นะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลครับขอโชคขอลาภนะครับ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณสุภัสรา
อิติปิพระโต
บริเวณโดยรอบรวมก็
สาโส
พร้อมครอบครัวซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อสมหวัง
สบายๆครับวันนี้เดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
ไหลมาลัทธาดีสุขกิจการก้าวหน้าแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวย
1 ตารางวา 100 บาทขออนุโมทนาบุญครับขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
เฮงตลอดปีโชค
ขอให้เป็นเศรษฐี
นี่ครับ
ดีตลอดไปขอ
ที่นาราชาที่ดินขอให้มี
นี่เราก็จะขึ้น
อนุโมทนาพร
ที่อยู่ที่ทำกิน
บันไดไปกราบ
สักร้อยไร่พันไร่ครับคุณ
ไหว้นะครับ
ครับ
บรรยากาศวันนี้ก็สบายๆนะครับ
โยมน้องประเทศ
วันนี้พี่เท่รวยๆก็ พามาชมอีกหนึ่งวัดครับ ซึ่งวัดนี้ก็มีผู้คนศรัทธาเลื่อมใสนะครับ ขอพรขอโชคขอลาภแล้วก็สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงในภายในวัดก็มีนะครับ วันนี้นะครับ
โยมของ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณละโนไทย
บรรยากาศครับ
ทุกคน
สิริภระของครอบครัวซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อสมหวัง1 ตารางวา100 บาทขออนุโมทนาบุญครับ
พาขึ้นมาดูบรรยากาศด้านบนนะครับ นี่บรรยากาศด้านบนนะครับ
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองขออย่าให้เจ็บอย่าให้จนขอให้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินมีที่อยู่ที่ทำกินเป็นของตัวเอง
สวยงามมากนะครับ เป็นสวยงามมากเลยวันนี้ เป็นพระเก่านะครับพระเก่านะครับ จังหวัดนครปฐมครับของดีจังหวัดนครปฐมนะครับนี้
สักร้อยไร่พันไร่ขออนุโมทนาบุญครับ 100 ก็มอบครับ ส่วนท่านใดทำ200ทางวัดมอบสู่กองเลยให้ท่านนะครับ